ค่ะก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาดูกิ่งองุ่นที่เราตัดแต่งเอาไว้แล้ว อันนี้อายุได้50วันนะคะ นี่ กิ่งเขาจะสวยมากเลยนะคะเนี่ย อันนี้เป็นพันธุ์แบล็คโอปอนะคะ เราตัดแต่งกิ่งเพื่อจะ เอากิ่งใหม่ค่ะ แต่ เขาก็ออกดอกมาแล้วก็เก็บเอาไว้ บางคนเขาก็ตัดทิ้งเลยนะคะ แต่ดอกเขาสวยกิ่งสวยก็เลยเก็บเอาไว้ เขาก็ออกเยอะเหมือนกันนะคะ แบล็คโอปอของเรานะคะ ลูกเขาจะเขียวสวยใสเลยนะคะ อันนี้เราไม่ได้ฉีด อะไรเลยนะคะ ตั้งแต่ที่เราแต่งกิ่ง ก็ฉีดครั้งเดียวล้างตา แค่นั้นเองนะคะ ก็ฉีด ไตรโคเดอร์มา แล้วก็ น้ำส้มควันไม้แค่นั้นนะคะ เราก็ไม่ได้ฉีดเคมีอะไรอีกเลยนะคะ แล้วก็จะสังเกตดูใบเขาได้เลยนะคะ เราไม่มี ยาฉีดอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ